สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ถอยลงจากสาขานะครับไอ้ที่เห็นถอยเร็วๆอย่างนี้ก็คือผม เร่งให้มันเร็วขึ้นนะครับจริงๆผมถอยช้ามากนะครับผม ครับก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นถอยเราจะทะแยงไปทางซ้ายเอ้ยทะแยงไปทางขวานะครับ จังหวะเบรกนี่แบบเสียวของในตู้ล้มมากเลยนะครับ เพราะว่าสาขานี้เราต้องถอยลงแบบ ให้มันนิ่มที่สุดนะครับผม เบรกน้อยที่สุดนะครับเพราะว่า กลัวของในตู้มันจะล้มนะครับเพราะว่าของในตู้มันเป็นพาเลทเนาะ ต้องค่อยๆไปนะครับผมค่อยๆกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆครับผม วันนี้มันเป็นวันจันทร์ครับผมสาขาก็ ลูกค้าจะไม่เยอะนะครับผม ก็จะไม่มีรถเก๋งหรือว่ารถอะไรวิ่งนะครับผมปกติส่วนมากนี่ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นตลาดนะครับเป็นตลาดนัดถ้าช่วงประมาณสักหลังสี่โมงเย็นหรือบ่ายสามไปแล้วเนี่ย จะถอยลงค่อนข้างยากครับเพราะว่ามันจะมีมอไซค์แล้วก็มี รถมีคนเดินอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมเราก็ต้องแบบระวังอย่างมากๆเลยนะครับ ไม่มีคนโบกให้นะครับผมเราต้องถอยลงไปเองนะครับผม นะครับต้องระวังเสานะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยต้องระวังเสาแล้วก็ระวังแท่ง barrier นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยต้องระวังตู้ไปชน โครงหลังคานะครับโครงหลังคาของลานจอดรถนะครับผมก็ต้องระวังประมาณนั้นนะฮะ ถ้าถอยจังหวะเนี้ยมันคือมันพับไม่ได้ครับผม ก็ต้องเดินหน้าใหม่ครับเดี๋ยวผมจะเดินหน้าใหม่นะครับ ครับ ก็เดินหน้าขึ้นมาแล้วก็จะพับนะครับเพราะว่าถ้าพับไปเลยเนี่ยกลัวมันจะไปโดนโครงหลังคานะครับ เราเอาแบบชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับผมถ้าไหนแบบว่ามันไม่ชัวร์เราก็เดินหน้าใหม่ครับเนี่ย โครงหลังคานะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปชนรถเขานะครับชนโครงหลังคาก่อนเลยครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ระวังไว้นะครับดีที่สุดเลยนะครับผมผมนี่แบบ เรื่องวัตถุที่อยู่กับที่นี่คือผมระวังมากๆเลยนะครับส่วนรถที่จะวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ารถพวกนี้มันเป็นวัตถุที่สามารถเคลื่อนที่ได้เนาะถ้าเกิดเราจะไปชนเขาจริงๆเนี่ยเขาก็สามารถบีบแตรเตือนเราได้เนาะโอเคครับผม